สวัสดีค่ะ มีถามกันเข้ามาเยอะนะคะสำหรับคลิปประกอบการสอนที่คุณครูนีทำนะคะ ว่าทำอย่างไรนะคะ เราทำโดยใช้โปรแกรม CapCut นะคะ โหลดมาแล้วก็เข้าไปในโปรแกรมนะคะ ไปกดเพิ่มโปรเจกต์ใหม่นะคะ ตรงนี้นะคะจะมีคำว่า Stock Video เห็นไหมคะ เราจะใช้ในส่วนที่เป็นหัววิดีโอค่ะ ก่อนนำเข้าสู่บทเรียนของเรานะคะ หัววิดีโอมีให้เลือกหลายแบบนะคะ ก็จะใช้เป็นแนวนอนนะคะ เพราะว่าทำคลิปเป็นแนวนอนนะคะ ใส่หัววิดีโอเสร็จนะคะ ถ้าไม่อยากได้โลโก้ CapCut ก็ลบออกนะคะ เสร็จแล้วกดตรงเครื่องหมายบวกนะคะ ไปดาวน์โหลดวิดีโอที่เราถ่ายไว้นะคะ คุณนี้ก็จะถ่ายวิดีโอเก็บไว้ก่อนนะคะ กดเลือกเข้ามานะคะ แล้วก็เลื่อนนะคะ ตัดเอาในช่วงที่เราต้องการนะคะ โดยกดตรงนี้นะคะ แบ่งฉากนะคะ แล้วก็ส่วนที่เราไม่ต้องการก็คลิกแล้วก็ลบทิ้งไปนะคะ แล้วเราก็จะได้ส่วนที่เราต้องการนะคะ วิธีที่ถามกันมาเยอะคือการลบพื้นหลังนะคะ เข้าไปตรงนี้เลยค่ะ กดที่วิดีโอแล้วกดเลือกลบพื้นหลังนะคะ พื้นหลังก็จะหายไปนะคะ แล้วเราก็จะมาเพิ่มพื้นหลังนะคะ โดยกดเข้าไปตรงคำว่า Canvas นะคะ ตรงนี้นะคะ Canvas แล้วก็เลือกพื้นหลังค่ะ มันจะมีพื้นหลังลายต่างๆนะคะ ให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะคะ เราก็เลือกไปนะคะ เอาที่เราชอบนะคะ หรือถ้าไม่ชอบไม่ต้องการที่เขามีให้ แต่ต้องการเพิ่มเป็นรูปภาพที่เรามีนะคะ ก็กดบวกนะคะ ตรงนี้ แล้วก็เลือกรูปภาพนะคะ ที่เราดาวน์โหลดไว้นะคะ หรือว่าถ่ายไว้นะคะ กดเข้าไปก็จะมาอยู่ข้างหลังแล้วค่ะ เป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับการเพิ่มฉากพื้นหลังนะคะ ถ้าสงสัยอยากได้รายละเอียดในส่วนใดนะคะ ให้ถามมาได้นะคะ จะทำคลิปต่อไปให้ค่ะ โปรแกรมนี้ไม่ยากนะคะ แต่ต้องค่อยๆศึกษาไปนะคะ